สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กเคคาร์มานำเสนอกันครับนะวันนี้รถสวยๆกันเลยนะครับน่ารักเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบรถตู้เล็กนะอยากจะได้เอาไว้ทำรถรถนอนรถสายแคมปิ้งหรือว่าค้าขายตามที่ต่างๆนะคันนี้เหมาะมากนะครับเพราะว่าเป็นป้ายเขียวอยู่แล้วนะครับด้านหลังก็จะโล่งครับพร้อมบรรทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเข้าตามซอกตามซอยนี่ก็สะดวกมากครับรถเล็กๆแบบนี้นะครับรายละเอียดคันนี้ครับเป็น Daihatsu ครับ Hijet เอส สองร้อย วี นะครับเป็นรถปี สองพันสิบ ครับเครื่องยนต์เป็นตัวหัวฉีดครับหกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับเกียร์ออโต้นะนี่ครับขี่ง่ายคล่องตัวนะครับขับสบายด้วยนะเกียร์ออโต้ครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับรถสวยบางเดิมครับมี central lock ครับมีรีโมทพร้อมนะครับลำโพงคันนี้ก็เป็นลำโพงแขวนนะครับนี่แอร์เย็นครับนะขับดีครับล้อแม็กเป็นเทนดี้แบร์ด้วยนะครับล้อเป็นล้อแม็กขอบสิบสี่นะครับกว้างหกนิ้วนะครับเอกสารครบครับภาษีไม่ขาดนะครับทะเบียนป้ายเขียวบรรทุกนะครับอยู่กรุงเทพกทมนะครับดูรถได้แถวดอนเมืองนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับมีเบอร์โทรมีไลน์ ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยครับยังไงก็ถูกใจแนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูก่อนนะครับเพื่อความสบายใจนะราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะก็ใครชอบแนวนี้นะก็ลองจัดไปเลยครับนะไม่แพงหรอกครับไม่แพงตัวนี้ถือว่าอ่าไม่ใช่อ่าเป็นรถเก่าซะทีเดียวนะ เอส สองร้อย วี นี่ถือว่าเป็นรถรุ่นกลางๆครับสามารถอัปเกรดเป็นตัวเครื่อง เค สาม ได้นะครับในวันข้างหน้านะเป็นตัว หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ได้นะครับนะอ่าถ้าเป็น เค สาม นี่ต่างจังหวัดนี่ขับขี่สบายเลยครับท่องเที่ยวได้สะดวกมากนะตัว เค สาม นี่ขึ้นเขายังได้นะผมเคยลองเอาไปเทสเขาใหญ่มาแล้วนะครับสบายมากนะครับไม่ต้องห่วงครับรถเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยแบบนี้สบายนะครับสำหรับใครที่อ่าอยากจะได้เอาไว้ทำรถขายของตามตลาดนัดนะครับหรือว่าเป็นอ่าร้านซักรีดอยู่แล้วนะก็ส่งผ้าได้สบายนะส่งผ้าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกลัวยับเลยนะครับนะใส่ราวเข้าไปนี่คือจบๆเลยครับทำรถนอนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็บางท่านนี่เป็นเป็นหมอนะเป็นอ่าทำงานพวกอ่าดูแลสัตว์ตามฟาร์มต่างๆนะครับขนอุปกรณ์แพทย์นี่ไปดูแลรักษาสบายมากเลยนะบางคนเขาอยากได้รถแนวนี้ครับรถเล็กๆแบบนี้นะเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้ง่ายมากครับยังไงก็ลองดูครับใครถูกใจนะก็ฝากไว้นะครับเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันนะครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านช่องครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับใครที่มองหารถแนวนี้อยู่รถเล็กๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับนะมีรถ เข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดนะนะก็อันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ